ถือประสูติในชมพูทวีปน่ะพระองค์จะต้องเลือกชาติเลือกสถานที่เลือกสกุลแล้วก็เลือกมารดาพิจารณาเป็นลำดับชั้น ทั้งทั้งที่เวลานั้นกษัตริย์สมบูรณาญาสิทธิราชที่มีมหาอำนาจเกรียงไกรพระองค์ไม่ไปประสูติในเมืองราชคฤห์พระองค์ไม่ไปประสูติในแคว้นอวันตีพระองค์ไม่ไปประสูติในอาณาจักรวังสะมีเมืองโกสัมพีเป็นเมืองหลวงพระองค์ไม่ไปประสูติในเมืองสาวัตถี ข้ามเมืองเหล่านี้หมดเมืองเหล่านี้ล้วนแต่เป็นสมบูรณาญาสิทธิราช เป็นมหาอำนาจชั้นหนึ่งในอินเดียในครั้งกันนั้นเรียกว่าสี่มหาอำนาจเวลานั้นน่ะวังสะอวันตีโกสละมคธะสี่ชาติสี่แคว้นนี้เป็นมหาอาณาจักร ที่มีอำนาจพอพัดพอเหวี่ยงกันในครั้งนั้นอ่าพระโพธิสัตว์สันตุสิทเทวราชข้ามสี่แคว้นนี้หมด ไปเลือกเอาสักกะชนบทหรือแคว้นสักยะซึ่งเป็นแคว้นเล็กถ้าจะเปรียบกับมหาอำนาจสี่แคว้นนี้แล้วเปรียบกับเขาไม่ได้เลยทางกำลังทหารก็ดีหรือทางอาณาบริเวณความไพศาลของเนื้อที่ก็ดีเปรียบเขาไม่ได้หรอกเป็นแคว้นเล็กกว่าเขาแต่ถ้าว่าถึงจะเป็นแคว้นเล็กแต่วงสกุลเราสูงยิ่งกว่าไอ้สี่แคว้นนี้ สูงกว่ามากวงสกุลเนี่ยที่สูงกว่านะวงสักยะสืบมาจาก สุริยวงศ์ วงกษัตริย์โบราณของอินเดียที่สังคมอินเดียยกย่องมากมีอยู่สองวงสุริยวงศ์วงหนึ่งจันทรวงศ์วงหนึ่งสองวงนะ สุริยวงศ์นี่วงหนึ่งจันทรวงศ์วงหนึ่งแล้วก็วงสักยะเนี่ยเป็นสาขาของสุริยวงศ์ ต้นปฐมวงศ์ของวงศากยะคือพระเจ้าโอกากราชหรือเรียกกันในภาษาสันสกฤตว่าท้าวอิสวากุ เป็นพระเจ้าแผ่นดินครองอาณาจักรโกศล สมัยเก่าแก่หลายร้อยปีก่อนหน้าพุทธกาล ครองอาณาจักรโกศลแล้วก็ภายหลังเมื่อพระองค์มีราชโอรสมาก ได้แบ่งกำลังให้ราชโอรสออกไปสร้างบ้านแปลงเมืองพูดง่ายๆออกไปตั้งเนื้อตั้งตัวไม่ต้องเอาเอาแต่ลูกองค์น้อยมาอยู่สืบสกุลทางเมืองพ่อผู้พี่ๆออกไปตั้งเนื้อตั้งตัวกัน เพราะแผ่นดินในชมพูทวีปน่ะถ้าจะเรียกกันอย่างสำนวนโบราณว่ากว้างยาวตั้ง แปดหมื่นสี่พัน โยชน์ในแดนไกลเนื้อที่ที่จะให้สร้างบ้านแปลงเมืองมีมากนะ นี่เป็นนโยบายของรัฐบาลในสมัยโบราณที่ต้องการขยายอาณาเขตเพื่อจะพัฒนาประเทศให้ก้าวหน้าโดยใช้วิธีแบ่งกำลังให้โอรสออกไปสร้างเมืองใหม่สร้างแคว้นใหม่นโยบายอย่างนี้นะบรรพบุรุษของไทยเราก็เคยทำมาแล้ว ทำมาละทำมาแล้วอย่างปู่เจ้าลาวจกปู่เจ้าลาวจกที่เมืองเขิงหรือเมืองแข็งอ่ะเวลานี้เนี่ยแว่นแคว้นสิบสองจุไทยเดี๋ยวนี้ มีลูกตั้งเก้าคนน่ะยี่ผาลานไผจูสงขุนสามผงหรือชัยพงษ์นี่พวกนี้เห็นไหมส่งออกมาสร้างบ้านแปลงเมืองตั้งอาณาจักรล้านช้างเวียงจันทร์ศรีสัตนาคณหุตสร้างอาณาจักรสิบเก้าเจ้าฟ้าลงมาสร้างอาณาจักรชัยนารายณ์ชัยปราการโยนกนานครยิรันเงินยังเชียงแสนนี่สร้างมาขยายอาณาเขตบริเวณหมดเนี่ยก็เป็นถือตามนโยบาย ของกษัตริย์โบราณในชมพูทวีปมาก่อนนะว่าถ้ามีลูกมีเต้าแล้วแผ่นดินยังกว้างกว้างนะออกไปถางบ้านแปลงธงเสียไปสร้างบ้านสร้างเมืองใหม่เสียอย่างนี้เป็นการพัฒนาประเทศชาติเป็นการขยับขยายประเทศออกไปให้กว้างขวางขึ้นนี่เป็นนโยบายของคนโบราณเขาฉลาด พระเจ้าอิสวากุและโอกากราชก็ทำตามในนี้แหละส่งลูกก็ไปสร้างบ้านแปลงเมืองลูกพวกหนึ่งก็มาสร้างอยู่ที่แว่นแคว้นสักกะตั้งเมืองกบิลพัสขึ้นตั้งที่อันเป็นชาติภูมิของพระพุทธเจ้า อาแว่นแคว้นสักกะเวลานี้อยู่ในเขตประเทศเนปาลซึ่งเป็นเอกรัฐเอกราชรัฐเล็กๆประเทศหนึ่งในอินเดียต่อแดนกับทิเบตนะ อ่าเพราะฉะนั้นเมื่อมีสองวงสุริยวงศ์กับจันทรวงศ์อย่างนี้พระพุทธเจ้าจึงได้ถูกเรียกว่าโคตมะโคต โคตมะโคตคำว่าโคตมะโคตนะคนที่ไม่รู้นึกว่า วงพระพุทธเจ้าเลี้ยงโค ไปแปลคำว่าโคโคแปลว่าเลี้ยงโค บางคนไม่รู้ว่าโคตมะนี่ฤาษีเป็นวงโคไม่ใช่แปลว่าโคนะครับคำว่าโคตมะน่ะแปลได้หลายอย่าง แปลว่างัวก็ได้ โคนี่แหละแปลว่าโคตามตัว ก็ได้ แปลว่าดอกทานตะวันก็ได้ โคตมะเนี่ย และแปลว่าพระอาทิตย์ก็ได้โคตมะ แปลว่าผู้ประเสริฐก็ได้ คำว่าโคตมะเพราะนั้นโคตมะโคตน่ะโคตมะโคตเตนะ ในที่นี้หมายถึงวงสุริยะสุริยวงศ์วงพระอาทิตย์ บางครั้งพระองค์ใช้คำว่าอาทิตย์อาทิตย์โคต อาทิตย์โคตอย่างในปัพชาสูตรตรัสกับพระเจ้าพิมพิสารว่าดูก่อนพระราชายังมีชนบทหนึ่งอยู่เชิงป่าหิมพานต์ นะ อย่างในปัพชาสูตรตรัสกับพระเจ้าพิมพิสารว่าดูก่อนพระราชายังมีชนบทหนึ่งอยู่เชิงป่าหิมพานต์ นะ เราออกบวชจาก สักยะวงศ์อาทิตยโคตรโคตรของเราเป็นอาทิตย์ สกุลของเราเป็นสักยะ เราบวชออกมาจากบรรพชาแล้วจาก จากวงศกุลนั้น กำลังแสวงหาทำความเพียรเพื่อความหลุดพ้นทุกข์อยู่ในปัพชาสูตร เพราะฉะนั้นในข้อความอย่างนี้คำว่าโคตมะโคตเนี่ยต้องแปลว่า วงพระอาทิตย์ โคตมะเราพระอาทิตย์ก็ได้ โคตมะเนี่ยเหมือนอย่างกับคำว่านาคนาโคนาคเนี่ย เราแปลว่างูใหญ่ไม่ได้แล้ว งูใหญ่ก็เป็นนาโค ช้างก็เป็นนาโค ผู้ประเสริฐสูงสุดก็เป็นนาโค นี่คำว่านาโคในที่นี้แปลได้หลายหลายหลายนัยยะเหมือนโคตมะเหมือนกันเพราะฉะนั้นแหละ พระพุทธเจ้าจึงได้เลือกอุบัติในสักยวงศ์ซึ่งเป็นวงที่พวกพราหมณ์เป็นพวกรังเกียจเดียดฉันในวรรณะที่สุดแล้วยังยอมยกให้ยอมยกให้ว่าพระสมณะโคดมเนี่ย ถ้าว่ากันทั้งโคตรแล้วเราก็ไม่มีใครไปเทียบเท่าได้เลยบริสุทธิ์ทั้งฝ่ายบิดามารดาถึงเจ็ดชั่วไม่แปดเปื้อนด้วยมลทินใดๆทั้งสิ้นแม้เพียงเหตุแค่นี้ก็เพียงพอที่พวกเราจะขนขวายไปเฝ้าพระองค์กันนี่พวกพราหมณ์นะที่เป็นพวกที่ตั้งข้อรังเกียจเรื่องวรรณะมากที่สุดแล้วพอมาถึงพระพุทธเจ้าเข้าบอกว่าคุณธรรมพระสมณะโคดมข้ออื่นยกไปเถอะเอาข้อไอ้เรื่องโคตรมาว่ากันเถอะ แค่เรื่องโคตรเนี่ยพระองค์ก็บริสุทธิ์เสียนักหนาแล้วเพียงแค่นี้ก็เพียงพอที่เราจะขนขวายไปเฝ้าพระองค์แล้วพวกพราหมณ์เขาว่ากันอย่างนั้นนี่เป็นวาทะของโสณทันทพราหมณ์ โสณทันทะพราหมณ์แก่อายุร้อยยี่สิบปีอยู่เมืองจำปานครอยู่เมืองจำปาแล้วก็สร้างอาสมบทสอนลัทธิอยู่ริมสระโบกขรณีชื่อว่าคัคครา แขวงเมืองนครจำปา พวกพราหมณ์ใหญ่ๆในอินเดียเคารพโบกขรสาติพราหมณ์เอ่ยจังกีพราหมณ์เอ่ยตาลุกพราหมณ์เอ่ยพราหมณ์โสนีพราหมณ์เอ่ยพวกนี้เวลาไอเวลาจามก็ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่ท่านโสณทันทะเวลาไอจามตกอกตกใจหรือเดินพลาดตกเขมรหกล้มพลาดพลั้งอะไรลงไปตกใจขึ้นก็ข้าพเจ้าขอความนอบน้อมจงมีแด่ท่านโสณทันทะเพราะว่าเป็นมหาพราหมณ์แห่งมหาพราหมณ์ล่ะมหาพราหมณ์ของมหาพราหมณ์อันบรรดามหาพราหมณ์ในอินเดียทั้งหลายยอมยกให้เป็นปาจริยะเป็นปาไม่ใช่อาจารย์เป็นปาจารย์อีกทีหนึ่งเป็นปาจริยะ พวกเนี้ย เคารพอ่ะพอวันหนึ่งพระพุทธเจ้าเสด็จไปถึงแขวงเมืองจำปาประทับอยู่ที่ ข้างสระโบกขรณีที่ว่าคัคคราเหมือนกัน กิตติศัพท์ก็ฟุ้งฟุ้งไปแม้ประชาชนมาเฝ้าใหญ่ โสณทันทะรู้ข่าวเข้าก็อยากจะไปเฝ้าบ้าง ผู้พราหมณ์ลูกศิษย์บอกอย่าไปอย่าไปไม่ได้ พระสมณะโคดมยังหนุ่มผมยังดำท่านผมหงอกแล้วเป็นล่วงการผ่านวัยและอายุถึงร้อยยี่สิบ และบรรดามหาพราหมณ์ในชมพูทวีปเขาเคารพท่านแม้แต่ไอแม้แต่จามแม้แต่พลาดหกล้มยังกล่าวนมัสการถึงท่านเลยแล้วผู้อะไรท่านจะต้องไปเฝ้าพระสมณะโคดมซึ่งหนุ่มกว่าเด็กกว่าโดยวัยวุฒิไม่ควรไป ทางที่ถูกแล้วพระสมณะโคดมควรมาเฝ้าท่านที่นี่ถึงจะถูกสิมาหาท่านที่นี่ถึงจะถูก ท่านโสณทันทะก็พรรณนาพุทธคุณในฟังอ้างเหตุผลว่าควรจะไปเฝ้ายังไงมีอยู่ข้อหนึ่งก็บอกว่า คุณสมบัติข้ออื่นยกไว้เถอะเอาเอาเรื่องโคตรมาพูดล่ะโคตรโคตรวงนี้มาพูด เพียงแค่สักยะวงศ์ซึ่งบริสุทธิ์ทั้งฝ่ายบิดามารดาน่ะไม่มีอะไรแปดเปื้อนสืบมาแต่โคตมะวงพระอาทิตย์ เพียงแค่นี้ก็พอแล้วที่พวกเราจะขนขวายไปเฝ้ากันพวกพราหมณ์ลูกศิษย์บอกเออจริงฮะถ้าอย่างนั้นอย่าว่าแต่พระสมณะโคดมมาเยอะมาอยู่แค่ สวน ที่สระโบกขรณีคัคคาเลยแม้จะอยู่ไกลกว่านี้ที่จะต้องตระเตรียมเสบียงอาหารตระเตรียมไม้เท้าตระเตรียมเครื่องนุ่งห่มร้อนแรงไปเราก็ควรไปกันนะว่างั้น แล้วก็เลยทั้งอาจารย์ทั้งลูกศิษย์ชวนยกขยงไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ไปฟังธรรมพระพุทธเจ้าค่ะนี่เห็นหรือยังถ้าพระพุทธเจ้าพระเอิญไปเกิดไปเลือกเกิดไปได้ที่เราต้องมาเลือกเกิดในแคว้นมีมหาอำนาจใหญ่ๆไปเกิดเป็นเมืองราชคฤห์หรือเมืองโกศล พวกพราหมณ์จะยกย่องนี้มา ไม่ยกย่องเพราะเวลานั้นพูดง่ายๆว่าสังคมยุคนั้นเกิดสังคมอะไร เพราะฉะนั้นการที่จะมาเป็นพระพุทธเจ้านั้นน่ะต้องบริสุทธิ์ไม่มีตำหนิทางบุคลิกทางสายเลือดทางความรู้ทุกด้านเลย ไม่ให้แม่ไม่ให้มีเป็นร่วงเป็นแมงแม้แต่นิดนึงที่ให้ใครใครเข้ามาตำหนิได้นะไม่ให้มีเพราะฉะนั้น จึงได้ทรงเลือกอุบัติเอาสักยวงศ์ทั้งทั้งที่สักยวงศ์เวลานั้นน่ะเป็นแคว้นเล็กๆอยู่ ขึ้นอยู่กับเมืองโกศลพระเจ้าประเสนที่มีอำนาจปกครองถึง พระเจ้าประเสนที่นะมีอำนาจครอบงำถึงนะได้กล่าวแล้วว่าเวลานั้นน่ะมหาอำนาจอินเดียมีสี่โกศลมคธวังสาอวันตีสี่แคว้นด้วยกันมคธนะพระเจ้าพิมพิสารปกครองเมืองศรีสุนาปกครองมคธ แล้วก็โกศลนะพระเจ้าประเสนที่ปกครองสืบราชสมบัติมาจากพระเจ้ามหาโกศลซึ่งเป็นพ่อ ส่วนวังสานั่นนะพระเจ้าอุเทนโกสัมพีอวันตีนะจันทประโชติสี่แคว้น อยู่ในมัชฌิมชนบทปกครองหมดทั้งสี่แคว้นนี้แล้วทั้งสี่แคว้นนี้น่ะ ดำเนินวิเทโสบายทางการเมือง ไม่ถูกกันหรอกโฉมหน้าภายนอกถูกกันแต่ข้างในไม่ถูกกัน ที่ไม่ถูกกันน่ะคืออย่างนี้ พระเจ้าพิมพิสาร ไปได้น้องสาวน้องสาวพระเจ้าประเสนที่เป็นมเหสี